สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำฮีโร่ที่เหมาะแก่การ roam นะคะในซีซั่นที่ 22 นี้ซึ่งก็จะมีหลายตัวอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ Omega นั่นเองนะคะ Omega นี่ก็เป็นแท้งนะคะ ก็ตำแหน่ง tank roam หรือว่า fighter ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู skill ติดตัวกันนะคะเพื่อนๆ skill ติดตัวของ Omega คือเดี๋ยวเท่าที่เราอ่านเนี่ยเราสรุปคร่าวๆได้นะคะเพื่อนประมาณว่าคือเวลาตีป้อมเนี่ยสามารถตีได้แรงมากๆนะคะ แล้วก็เกิดค่าตีป้อมเป็นระยะเวลาประมาณ 6 วิอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ เพิ่มความเสียหายให้แก่ป้อมได้ แล้วก็รวมทั้ง stun ป้อมได้ stun ป้อมนี่ก็หมายถึงว่าเวลาป้อมตียิงเราตีเราออกมาเนี่ยเราสามารถ หยุดการตีของป้อมได้ 2 วินาทีนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดู skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่งก็เท่าที่อ่านคร่าวๆก็โดยประมาณ ก็สรุปได้ว่า ประมาณเมื่อเราเริ่มใช้ skill หนึ่งปุ๊บ เราก็จะได้รับโล่และวิ่งเร็วขึ้น นี่คือเห็นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปแล้วไปชนกับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลอยขึ้นนั่นเอง ก็มันจะคล้ายๆเหมือนการ stun ของคริสตี้อาจจะคล้ายๆนะ อาจจะลอยแป๊บหนึ่งอาจจะไม่นานเท่านะคะเพื่อนๆ ต่อมามาดู skill 2กัน skill 2เท่าที่เราอ่านคร่าวๆแล้วเราสรุปได้ว่า คือเวลาใช้เนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะคะเป็นวงแหวนแล้วก็จะมีเครื่องจักรอยู่รอบๆ 5 อัน ถ้าเกิดวงแหวนเนี่ยหมุนไปแล้วไปโดนศัตรูเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพให้กับศัตรูนั่นเอง แล้ว ระยะเวลาในการใช้เนี่ยก็คือช่วงระยะที่เรา ใช้งานตัวเนี้ย ก็ถ้าโจมตีโดนศัตรูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะทำให้ skill หนึ่งและ ulti ของเราเนี่ยลด cooldown ก็คือทำให้รีและสามารถใช้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันหมุนโดน ครบ 5 ครั้งแล้วเนี่ย ก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นแล้วก็ทำให้สามารถ stun ศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ ด้วยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู ulti กันนะคะ ulti ของ Omega นะคะ โดยที่เราจากที่เราใช้เนี่ยนะคะ เราก็สรุปได้ประมาณว่าก็มันก็จะเป็นเกาะ เมื่อกดใช้ปุ๊บ สักพักหนึ่งก็จะขึ้นเป็นเกาะใหญ่ๆเกาะใหญ่ๆล้อมรอบตัวเรา เราก็สามารถใช้ได้ในเวลา fight เข้า fight นะคะเพื่อนๆ พอเข้า fight ปุ๊บเรากระโดดเราเข้าไปกันให้เพื่อนได้ มันจะสามารถกัน skill ทุกตัวของฝั่งตรงข้ามไม่ให้มาโดนเราและโดนเพื่อนเราได้นะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งนานพอสมควรเลยนะคะ ulti นี่ใช้ได้ผลดีมากๆ เหมาะกับการเข้า fight แล้วก็การ หลบออกจาก fight ได้เหมือนกัน กันเพื่อน save เพื่อนได้ คือเหมือนว่าเราเปิด fight เข้าไป เราใช้ ulti เนี่ย ก็ทำให้เพื่อนเราสามารถใส่ skill ไปฝั่งตรงข้ามเต็มๆ ทั้งที่ฝั่งตรงข้ามน่ะ ยิง skill ใส่มาฝั่งเราจะไม่โดนใครเลยนะคะ สามารถกันได้หมดเลย ดีมากๆ แล้วก็ save เพื่อนๆได้ในกรณีที่ว่าจะออกจาก fight คือเข้ามาเยอะอย่างเงี้ย เข้ามา 5 ตัวแล้วฝั่งเราเหลือมาอยู่แค่ 2 ตัวเงี้ย เราก็กด ulti เลย แล้วก็ให้ carry ให้ mage เลยเราหนีไปได้ทันเวลานั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เขาบอกก่อนที่ว่าตัวเนี้ย Omega เนี่ยในซีซั่นที่ 22 เนี่ยได้ถูก buff ด้วย buff ที่ว่าก็คือ buff skill 2 นั่นเอง คือ buff ยังไงก็คือลด cooldown ลง 1 วิ งั้นเวลาเราใช้ skill 2 เนี่ย มันก็จะสามารถใช้ได้บ่อยบ่อยขึ้นในเวลาเราเล่นนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเราไปดู การแต่งของกันเองนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจาก rune ก่อนเลยเนาะ rune นะเดี๋ยวเราเอาให้ดูว่าเราแต่งยังไง rune แบบนี้ ตามนี้นะคะเพื่อนๆ เราบอกตรงนี้ก่อนว่า rune item พลังแฝง 3 อย่างนี้เราไม่ได้แต่งเอง เราก็ดูรีวิวสตรีมเมอร์มาเหมือนกัน แล้วเราก็ลองทดลองแต่งตามแบบเขามาแล้วเราเอามาลองเล่นดู ว่าเราสามารถเล่นได้ไหม จะบอกก่อนว่าสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ที่เขารีวิวหรือ stream ให้ดูเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นขั้นต่ำจะ rank con ขึ้น rank con ขึ้นไปนะคะ ประมาณ 20 ดาวขึ้นไป ส่วนเรายังเล่นอยู่ rank ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ เราก็ลองแต่งดู เอ้ย เราเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย สามารถเล่นแบบเขาได้หรือเปล่า ก็เอามาลองดู จะเล่นได้ไม่ได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิค วิธี แล้วก็เกมสถานการณ์ตอนเล่น แล้วก็การเดินเกมการมองเกมอ่ะ เราสามารถอ่านเกมได้อย่างสตรีมเมอร์ที่เขารีวิวหรือเปล่าด้วย แล้วก็รวมทั้งเพื่อนในทีม แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามอีกนะคะ คือทุกอย่างนี้ก็ ต้องลองอะทดสอบต้องลองลองอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู rune กันเลยนะคะ rune สีแดง เม็ดสีแดงนี่ก็จะใส่ Golden Body 9 นะคะ 9 เม็ด ใส่ res 1เม็ดนะคะ ให้มันติด cri ด้วยนะคะ เรามา rune เม็ดสีม่วงก็จะเป็นสปิริต10 เม็ดเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมา rune สีเขียวเม็ดสีเขียวนี่ก็จะเป็น Gate Wall 10 เม็ดเลยค่ะ ตามนี้นะคะ rune ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู item กันเลย item ก็เซตนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะคะ ตามรูปแต่งตามนี้เซตนี้นะคะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นว่าถ้าเจอ ตาไหนที่เจอ mage แรงๆหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเปลี่ยน item บางตัวเป็นทอยหรือเป็น Shield of Frost มาแทนได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมนะคะ ดูว่า mage เขาแรงไหม ถ้าไม่แรงมาก เราก็สามารถใช้เซตนี้ ซึ่งเซตนี้เราก็เป็นเซตที่เราใช้ประจำอยู่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาลองมาดูพลังแฝงกัน เซตพลังแฝงเลยนะคะ เซตพลังแฝงเราใช้เซตนี้นะคะ แต่งตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ทดลอง Omega ดูนะคะ ทั้งลง rank ไม่ลง rank อะไรเงี้ย พอเราเอาลง rank เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มันสามารถ save ให้เพื่อนได้ดีมาก คือไม่จำเป็นว่า จะ save ได้แค่เฉพาะ carry เวลาเข้า fight เนี่ย มันสามารถ save เพื่อนทั้งทีมได้เลยนะคะ 5 ตัว 4 ตัว 5 ตัว แล้วก็ save ตัวเราได้ คือด้วยความสามารถของตัวเขาเองเนี่ย เกราะก็ เยอะมาก หนามาก แล้วก็ support เพื่อนได้ดีมาก เวลาเข้า fight ออก fight นะคะ ก็ส่วนเดี๋ยว ยังไงก็เพื่อนๆลองแต่งตามแล้วก็ลองไปทดลองดูกันเลยนะคะว่า เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการ buff skill 2 ของ Omega นะคะ ก็คือลด cooldown 1 วินั่นก็คือว่า ทำให้เราสามารถใช้ skill 2 ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วมาล่าสุดนะคะทาง ROV ก็ได้ทำการ buff Omega skill 1 ขึ้นมา skill 1 ก็คือ buff โล่นั่นเองนะคะ ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น งั้นเวลาเราเล่นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถยืน fight ได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าในเกมนี้ที่เอามาให้ดูนี่ เป็นเกมที่ยังไม่อัพ skill 1นะคะ อัพแค่ skill 2เอง เดี๋ยวไว้จะทำคลิปหน้านะคะว่า อัพ skill 1ด้วยแล้วจะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้อัพแค่ skill 2นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยค่ะ เริ่มเกมมาเราก็จะอัพ skill 2ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยในการเคลียร์ creep ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่า skill 2เนี่ยจะเคลียร์ creep กับตีป้อมได้เร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี้สังเกตนะคะ ตอนเข้าตี creep นะคะ creep จะตายเร็วนะคะ เนี่ยถ้า creep โดน เครื่องจักรที่อยู่รอบวงตัวเราเนี่ย creep จะตายเห็นไหมแป๊บเดียว creep เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว แต่ต้นเกมนี่ก็ จะบางพอสมควรนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเจอทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยแต่งมาไม่แรงเราก็สามารถยืนได้นานกว่านี้นะคะ นี่นะคะเข้าไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ สังเกตดีๆนะคะ แรงอยู่เหมือนกันนะคะเห็นไหม ปั่นอลัมแตกจ้า บอกแล้วมันแรงพอสมควรนะคะเพื่อนๆ แล้วยิ่งบัฟขึ้นมาด้วย ยิ่งแรงขึ้นนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะคะ จะเอามายืนเลนหรือว่าจะเอามา โลมก็ได้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เคลียร์ creep เร็วมาก เร็วจัด เห็นไหมคะเพื่อนๆ creep ได้หมดแล้ว ปั่นแค่ทีเดียว แป๊บเดียว นะ กดปั่นแค่เดียว creep ตายหมดแล้วอะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูเวลาเข้าไฟนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ ตัวหนึ่งใช่ไหม ทำให้เราเดินเร็วขึ้นแล้วก็มีเกาะด้วย เห็นเพื่อนๆเห็นเกาะเมื่อกี้ไหมคะ อันนี้คือเล่นตอนที่ยังไม่ buff skill หนึ่งนะคะ ถ้า buff skill หนึ่งนี่เกาะจะแข็งแล้วหนากว่านี้อีก เล่นได้มันยิ่งกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม การเข้าทำนี่ปั่น ปั่น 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 เห็นไหม นะ เพื่อนๆเห็นไหม เข้าไปปั่น ปั่น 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 ปึ้ง เลือดเขาลงเร็วด้วยเห็นไหม มันแรง ตัวนี้แรงบอกเลยเพื่อน เห็นไหมคะ เลือดแรงมากๆ เพื่อนๆคอยดูนะอันเนี้ย ตีคลิปมา ปั่น ปั่นได้เร็วเห็นไหม แป๊บเดียว คลิปเคลียร์คลิปได้หมดและเร็วมาก เดี๋ยวนี้เพื่อนๆมาดูอันนี้นะ ใช้ ulti ด้วยช็อตเนี้ย ปั่นไป อัลลัมเลยจ้า เจอ ulti กระแทกออกมา เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ulti ของ Omega ก็คือสร้างโล่ล้อมรอบหมุนรอบตัวเราเนี่ย สามารถป้องกัน damage ให้กับตัวเรา แล้วก็ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างหลังเราได้ด้วยนะ คือ damage ทุกตัวเนี่ยจะมาใส่ที่เกราะเรา เพราะงั้นเพื่อนๆน่ะจะไม่โดน damage ของเราเลยนะคะ แล้วก็ตอนช่วงที่มันหมุนเนี่ย ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาโดนอ่ะ ก็จะโดนแรงกระแทกดีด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 ออก มันจะการเล่นมันจะลักษณะคล้ายๆแบบ พวกเทนหรือว่า ซูเปอร์แมนอะไรพวกนี้ที่แบบว่าดันสามารถเราใช้ดันแบบคล้ายๆแบบนั้นได้เลยนะคะ เพื่อนๆดันฮีโร่ฝั่งนั้นมาเข้าป้อมเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยได้หมด นี่อันนี้เราเข้าไปเห็นไหมเพื่อนๆอุ้ยนิดเดียว แตกเห็นไหมล่ะ ไม่แตกเราแตกเอง <laughs> แค่เพื่อนเขามาก่อนนะเพื่อนเขาไม่มาเมื่อกี้น่ะ ได้แล้ว เลือดเราเหลือเยอะด้วย เพื่อนเขามาช่วย นิดเดียว เมื่อกี้ถ้าบัตอยู่นะ บัต ลำทีเดียว เรียบร้อยแล้ว ไม่น่าเลย เสียดายมาก เย้เดี๋ยวเราดูเกมกันต่อนะคะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเล่นตอนนี้คือ buff skill 1แล้วเนี่ย มันต้องสนุกแล้วมันยิ่งกว่านี้นี่ขนาด buff แค่ skill 2เราว่าสนุกแล้วนะตัวเนี้ย เป็นอะไรที่แบบว่าแต่ก่อนเราไม่เคยเล่นตัวนี้นะ เราเจออยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรที่เรารำคาญมากเลยตัวเนี้ย เวลาเราโดนโล่เขาแล้วดีดแก๊ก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 เนี่ย มันน่ารำคาญนะ คราวนี้ก็เลย buff ปุ๊บลองเล่นเองซะเลยอยากรู้เหมือนกันมันป่วนได้ขนาดไหน ก็ป่วนทีมได้พอสมควรนะคะเพื่อน โอเค อารามเหรอมาวัดกันไหมล่ะจ๊ะ โอเค เห็นไหมเพื่อนๆก่อนเราไฟเราก็นี่เราดันนี่ไหมอันติดัน <laughs> เห็นไหม ก็ทำให้เขาแบบอารัมก็ไม่สามารถมาจับทีมเราได้เนาะ เห็นไหมขนาดเราตายเรายังปั่นอารัมตาย <laughs> มันทนนะเพื่อนๆ <coughs> เมื่อกี้เห็นป่ะ ป้อมมันตีเราด้วยนะ ป้อมตีเราด้วย แล้วฝั่งนั้นก็ตีเราด้วยเห็นป่ะ ทนนะ เรายังยื้อได้จนเราได้อารัมมาตัวหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆมองทันไหมเมื่อกี้ โอเค ไปดูกันต่อนะ ป่วนนะ ป่วนนะ เราว่าตัวเนี้ย โอเค เนี่ยปั่นคลิปปึ๊ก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  เปิดแรกนี่ขนาดแค่กดแค่ครั้งเดียวนะเพื่อนๆ คลิปตาย แล้วยิ่งท้ายเกมเนี่ยบอกเลยว่า damage ในการตี creep ตีป้อมเนี่ยแรงจัดๆเลยนะเพื่อนๆแรงยิ่งกว่าต้นเกมอีกด้วยเอา แรงมากๆ แป๊บเดียว ประมาณว่าเพื่อนๆ4คนที่เหลือในทีมเนี่ย ไปรวม team fight เลยแล้วปล่อยให้เราเคลียร์ creep ได้สบายเลยเคลียร์ creep เคลียร์ป้อมได้เลยนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า โหดจัดนะตัวเนี้ย ถือว่าเป็น roam เป็นแท้งได้ดีตัวหนึ่งเลยนะเพื่อนๆเราแนะนำเลยนะเล่นก็เล่นไม่ยากด้วย skill ก็ใช้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย เข้า fight ก็กด skill 1ให้มีโล่แล้วก็ พุ่งเข้าไปแล้วมีโล่ในตัวแล้วก็เปิด skill 2ได้เลยนะคะเพื่อนๆใส่เลยได้ แล้วเวลาเข้าวง fight ใช่ไหม ulti ก็ใช้เพื่อ ไป save ให้เพื่อนๆเราไม่ให้โดน damage ฝั่งตรงข้ามแล้วก็สามารถหนีได้ด้วยหรือไม่ก็เป็นการทำเข้า fight คือเราเปิดเข้าไปให้ก่อนแล้วเพื่อนเราค่อยตาม ก็ damage ก็ไม่โดนเพื่อนแล้ว damage ของเพื่อนเราก็สามารถ โจมตีศัตรูได้เต็มที่เลย เพราะ ulti นี่โล่ใหญ่มากๆเลยนะ สามารถ save ได้เกือบทั้งทีมอะเวลา fight อะ นั่นนี่อันนี้ พี่หมีจ๋าพี่หมีจ๋าพี่หมีทำอะไร <laughs> พี่หมีหนีทำไม เดี๋ยวนะสังเกตนะเกมนี้พอเล่นไปสักพักนี้แบบ ทีมฝั่งตรงข้ามเห็นเรามาปุ๊บไฟจะแตกเลยนะหนีเลยนะ โอเคปั่นเข้าไปสิจ้าปั่น ป่วนเพื่อนเราเดี๋ยวจะโดน พี่หมีจ๋าพี่หมีอยู่ในป่าพี่หมีทำอะไรโอ้โห เดี๋ยวเป็นหมีหรือเป็นจิงโจ้เนี่ยวิ่งเร็วจังนี่บัสเพื่อนๆเห็นไหมช็อตเนี้ยบัสเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมบัสเมื่อกี้น่ะบัสโดนอารัมล็อกมันเร็วมากเลยนะ อารัมล็อกแล้วพอเราใช้ ulti เข้าไป ulti มันเป็นโล่ใช่ไหมมันไปดันอารัมออก จากการล็อกของบัสบัสก็หลุดออกจาก การล็อกของอารัมได้เลยโดยปริยายโอ้ เนี่ยเราเพิ่งเคยเจอไงเพิ่งรู้ไงเนี่ยมันสามารถดันอารัมออกจากการล็อกของมันเองได้ด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้บัสโดนล็อกเพื่อนๆมองทันไหมน่าจะทันนะ ย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะเพื่อนๆอารัมล็อกบัสปุ๊บ อารัมล็อกบัสปุ๊บ เรา ulti เข้าไปใส่ให้ ดีดอารัมออกบัสหลุดออกจากการล็อกของอารัมทันที ดูเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โห มันดีมากๆเลยนะ ulti เนี่ย นะเพื่อนๆคอยดูตอนนี้นะตอนเข้าป้อมเนี่ย ปึ๊บหนึ่ง ตีเข้าไปกระแกกป้อมเห็นไหมเห็นไหม ตีกันอยู่แค่กระเทวอะ ป้อมแตกบอกเลยบอกแล้วมันตีป้อมตีคลิปแรงจริงตัวนี้เพื่อนๆ ทดลองกันเลยนะคะเพื่อนๆแนะนำเลยนี่เดี๋ยวเราจะไปลอง อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่ามัน buff skill หนึ่งมาให้มีโล่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเราว่านะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าน่าจะสนุก เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลยนะคะจะเอามา roam หรือเอามายืน fight ก็ได้นะคะเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะตัวนี้เพราะมัน buff แล้วมัน buff อีก buff แล้ว buff เล่าเป็นเลยที่น่าเล่นมากๆเลย ก็เดี๋ยวถ้าไงก็จะทำคลิป ตัวอื่นแนะนำตัวอื่นที่เหมาะในการเล่นซีซั่นที่ 22 อีกนะคะเพื่อนๆไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะคะอนาคตเดี๋ยวก็จะ stream เกมนะคะทั้งเกม PC และเกมมือถือค่ะ